ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand
ท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่เมียนมานะคะที่กรุงย่างกุ้งนะคะซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนโฉมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่รายได้ของประชาชนเนี่ยดีขึ้นนะคะก็จะเป็นเรื่องของการกินอยู่เรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมที่ธุรกิจของคนไทยนะคะก็ได้มาเปิดร้านอาหารนะคะซึ่งได้เลือกกรุงย่างกุ้งเนี่ยเป็นร้านอาหารแห่งแรกแล้วก็เรียกว่าจัดเต็มมากเลยค่ะในวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคือคุณไพศาลอ่าวสถาพรนะคะท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการสายธุรกิจอาหารของโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกคุณแซมแล้วกันนะเพราะเราก็คุ้นเคยกัน
ครับครับผมครับ ครับฮะ
อยากจะถามว่ามีแนวคิดยังไงคะที่เรายกร้านแบบจัดเต็มมาอยู่ที่นี่
ครับ ก็เดิมทีเราเป็นเอ่อวิสัยทัศน์ของบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ต้องการจะขยายธุรกิจเนี่ยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
หรือว่านำธุรกิจของคนไทยเนี่ยออกไปสู่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านเราประเทศแรกที่เรามาเนี่ยก็คือประเทศพม่านะครับนะครับ
ค่ะพอเราก้าวออกจากบ้านเราก็มาที่นี่เลย
ครับมาที่นี่เป็นประเทศแรกเลยนะครับ
ค่ะ ทำไม
เราเลือกประเทศพม่าก่อนเพราะเราที่หลังจากที่เราเข้ามาศึกษาประเทศพม่าแล้วเนี่ยเอ่อประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างเจริญไปไกลมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเรียกว่ายังมีการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแหล่งสถานที่การจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยมีนะครับเราเราเห็นว่าเห็นช่องทางช่องโอกาสเนี่ยเราจึงถือโอกาสเนี่ยมาเปิดซะก่อนนะครับแล้วก็เอ่อได้รับการตอบรับอย่างดีเลยครับเพิ่งมาเปิดมาได้สักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มีผู้ให้การตอบรับอย่างดีมากนะครับแล้วก็เอ่อชาวพม่าเนี่ยก็ถือว่าชื่นชอบแบรนด์ไทยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถามคุณแซมว่าเราทำการศึกษาอะไรยังไงก่อนที่จะตัดสินใจมาเปิดอะค่ะ
ครับ ต้องต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเราเอ่อเราต้องการจะขยายธุรกิจของเรามาในต่างประเทศ คือประเทศไทยเนี่ยเราติดพรมแดนที่เราติดเนี่ยมีพม่าเขมรลาวนะครับมาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราสาสามารถขยายประเทศเพื่อนบ้านให้เป็นก้อนเดียวก่อนเนี่ย
ค่ะ
อ่าอาณาเขตหรือบริเวณในการการครอบคลุมของธุรกิจเราก็จะเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นนะฮะจากประเทศไทยเราก็ขยายแทนที่เราจะไปโดดไปถึงญี่ปุ่นไปถึงนู่นนี่นั่นนะฮะเราก็เอาขยายรอบเพื่อนบ้านเราก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วอีกปีหน้าเนี่ย AEC ก็จะเปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ในการทำทางการค้าเนี่ยก็จะมีมากทีเดียวนะครับแล้วประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลเนี่ยจากประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เขาก็ชื่นชอบแบรนด์ของเรานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเปิดเนี่ยก็ย่อมได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
ค่ะ
และแบรนด์เราถือว่าเป็นแบรนด์พรีเมียมทีเดียวนะครับในประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
จะเห็นว่าการตกแต่งร้านของเราเองทั้งหมดเนี่ยเราทำแบบมาตรฐานแบบเมืองไทยเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีมีสตางค์อะฮะเขาเรียกว่าคนที่มี
ค่ะ ค่ะ
disposable income เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่มีแหล่งที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ค่ะ
อย่างสมมติว่ามีแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ยคนพม่าก็ไม่รู้จะพาไปที่ไหน เพราะไม่มีแหล่งให้ทานอาหารหรือไม่แหล่งให้ช้อปปิ้งกันนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เห็นประสบโอกาสตรงนี้ว่าเราก็ควรจะมาเปิดก่อน
ค่ะ
นะครับเราก็จะได้โอกาสในนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วเรามองความเสี่ยงไหมคะลงทุนซะขนาดนี้เนี่ยมองความเสี่ยงไหมว่าจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ ก็เพื่อลดความเสี่ยงนะฮะเราก็เลยหา partner นะครับหา partner ในในประเทศพม่านะครับซึ่ง
เออค่ะ ค่ะ
partner เราก็โชคดีมากเราได้ partner ที่เป็นเข้าใจในการทำธุรกิจซึ่งเขาทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ข้อได้เปรียบในเรื่อง
ค่ะ เออค่ะ
location เพราะว่าเขาทำเรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตทำเรื่องห้างสรรพสินค้าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ คือที่จับกับ partner รายนี้เนี่ยถือว่ารายใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ฮะ เป็นรายใหญ่ที่สุดของในประเทศพม่าทีเดียว
แล้วก็เก่าแก่ด้วยถูกไหมคะเพราะว่าอันนี้ตอนนี้คือ City Mart ถามคุณแซมว่าทำไมตอนที่ตัดสินใจมาลงเนี่ยไม่ยึกยักเลยอ่ะแบบว่าเออไม่มาแบบกลางๆหน่อยแล้วมาแบบจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย
ห้างเก่าแก่ด้วยครับใช่ครับแล้วก็ทำห้างครับ ครับ คือถ้าโออิชิทำแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้ได้มาตรฐานเท่ากับเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายในสาขาในต่างประเทศเนี่ยเราไม่ลดหย่อนเรื่องมาตรฐานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของธุรกิจของอาหารนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
การตกแต่งนะครับตั้งถึงคุณภาพในการบริการทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราทำเหมือนทุกอย่างเหมือนเมืองไทยแล้วก็ยกระดับเนี่ยให้เป็นมาตรฐานสากล
ค่ะ
อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าเรามาเปิดในต่างประเทศนะก็จะได้รับมาตรฐานที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะแล้วตอนที่เลือกอะค่ะเนื่องจากว่าทางกลุ่มโออิชิเราก็จะมีเรื่องของโออิชิแกรนที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันเนี่ยเลือกยังไงคะระหว่างสองอัน
ครับ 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 ฮะ ใช่ครับ เราก็มาดูศึกษาพฤติกรรมของชาวพม่าก่อนว่าเขาชอบทานอะไรนะครับเราก็ดูว่าไอ้พวกที่เป็นหม้อต้มๆทั้งหลายแหละเนี่ยฮะเป็น hot พวก
ค่ะ ค่ะ
hot pot เนี่ยนะครับ
ฮอตพอต อ่า
hot pot ทั้งหลายเนี่ยชาวพม่าเนี่ยนิยมนะครับแล้วก็เป็นปิ้งปิ้งย่างๆก็นิยมเพราะฉะนั้นเราก็เลือกอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเอามาแบรนด์ไหนดีแต่สุดท้ายแล้วเราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
Shabushi เนี่ยเนื่องจากว่า Shabushi เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่โด่งดังมากในประเทศไทยเพราะฉะนั้นการนำแบรนด์นี้มาสู่ประเทศพม่าเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมเช่นกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วคนพม่าก็น่าจะรู้จักแบรนด์นี้เพราะว่าคนชาวพม่าที่มีเขาเรียกว่ามีสตางค์นะครับก็ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ได้ได้มีประสบการณ์กับร้านชาบูชิอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
เวลาเขากลับมาประเทศเขาเนี่ยเขาก็จะโหยหาร้านที่อยู่ในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเวลามาเปิดเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับที่ดี
อืมค่ะ แล้วเมนูอะคะเหมือนเปียบเลยหรือต้องมีการปรับ
ครับ มีปรับเล็กน้อยครับเนื่องจากว่าอย่างผลิตภัณฑ์ที่เป็นของท้องถิ่นอย่างเช่นผักอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คนไทยอาจจะชอบทานผักแบบนี้แต่ชาวพม่าอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนเราอย่างนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีผักบางชนิดที่เป็นเรียกว่าผักผักดีๆของชาวพื้นเมืองเราก็ปรับนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เท่ากับสร้างรายได้ให้กับที่
ปรับประยุกต์ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประชาชนที่นี่ด้วยและเท่าที่ทราบคือว่าที่นี่เขาไม่ค่อยใช้สารเคมี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับเป็นออร์แกนิกซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเราจะใช้ผักแล้วก็เนื้อไก่หมูทั้งหลายอะไรเนี่ยของชาวชาวพม่านะครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะเนื้อไก่หมูก็เหมือนจากที่นี่
ใช่ครับใช่ของพม่าครับใช่ครับ
อ๋อค่ะดีจังเลยแล้วราคาล่ะคะ
ครับ ครับผมก็จำเป็นต้องมีราคาที่สูงขึ้นเนื่องจากว่าค่าขนส่งนะครับมีราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เรานำเข้าผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยมาเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นำเข้ามาจากเมืองไทยเพราะฉะนั้นราคาเลยจำเป็นต้องมีสูงเรื่องค่าขนส่งบวกกับคุณภาพสินค้าที่ในการจัดเก็บทั้งหมดเนี่ยนะครับเราต้องรักษามาตรฐานให้ดีเพราะฉะนั้นก็จะมีราคาที่สูงอยู่เล็กน้อยกว่าเมืองไทยนะครับแต่ที่นี่เราให้บริการอยู่ท่านละ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน จาร์นะครับคิดเป็น ยู เอส ก็สิบห้าเหรียญนะครับก็แพงแพงกว่าเมืองไทยเล็กน้อยนะครับนิดเดียวครับ
ค่ะ นิดเดียวค่ะค่ะ แล้วการหาพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มีความยากง่ายยังไงคะ
ก็ จริงๆแรงงานพม่าเนี่ยไม่ค่อยยากแต่สิ่งที่ยากก็คือการอบรมให้เขาได้มาตรฐานเดียวกับ
ค่ะ
ที่เมืองไทยนะเพราะฉะนั้นเราต้องต้อง
ค่ะ
train เขาแล้วก็มีการฝึกอบรมส่วนหนึ่งเนี่ยที่เมืองไทยเราส่งพนักงานจากพม่าเนี่ยไปทำงานที่เมืองไทยอยู่ระยะหนึ่งนะครับไปฝึกเพื่อเรียนรู้วิธีการทำงานหลังจากนั้นเราก็นำเขากลับมาที่นี่แล้วก็เอาเข้ามาถ่ายทอดให้กับคนที่เหลือนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ แพลนจะเปิดสาขาสองไหมคะ
จริงๆแล้วบอกว่าเราตั้งใจมาเปิดเนี่ยทีเดียวสามสาขาเลยในปีนี้นะครับภายในหกเดือนหลังในครึ่งปีเนี่ยเราจะเปิดทีเดียวสามสาขา
อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้
หลังจากเปิดสาขานี้ที่ย่างกุ้งเสร็จแล้วเนี่ยเดือนหน้าเราจะไปเปิดที่มันเรนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็หลังแล้วก็ประมาณปลายปีนะครับประมาณเดือนธันวาคมนะครับเราก็จะเปิดอีกหนึ่งสาขาที่ย่างกุ้งนะครับ
ค่ะ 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 อยากให้คุณแซมฝากท่านผู้ชมอะค่ะ
ครับ
ว่าถ้าเขาจะต้องการมาทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ควรจะต้องศึกษาอะไรยังไงหรือทำยังไงบ้างอะค่ะ
ครับ ฮะ ก็จริงๆแล้วประเทศพม่าเป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ ยังใหม่อยู่นะครับเป็นประเทศที่เปิดแล้วก็ท่านผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับหรือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยสนใจที่อยากจะมาทำธุรกิจกับทางพม่าเนี่ยก็สามารถทำได้เดินทางมามาดูลาดราวก่อนก็ได้นะครับถ้าทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำให้หา partner ในประเทศพม่าเนี่ยเพื่อจะได้ทำธุรกิจจะได้ง่ายขึ้นได้คล่องขึ้นนะครับผมเชื่อนะครับว่าประเทศพม่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งประเทศนะครับที่จะทำรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเพื่อนำกลับสู่ประเทศไทยครับและก็ที่สำคัญที่สุดครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะ ทางรายการต้องขออวยพรให้
ครับ
ค้าขายร่ำรวยนะคะแล้วก็เปิดสาขาไปอีกมากมายนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติรายการในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เป็นไงคะ
โอ้น่ากินมากเลยครับ แล้วร้านก็สวยมากๆเลยนะครับ ถือว่ามาตรฐานคนไทยเลยครับ คือว่าเป็นมาตรฐานของเมืองไทยยกมาที่เมียนมาเลยครับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยครับว่าผักที่นี่ก็อร่อยมากครับ
ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ
ครับ
Shabushi ในย่างกุ้งค่ะแต่ก่อนที่จะไปพบ
ครับ
Shabushi ที่ย่างกุ้งนะคะ พบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพนะคะ
หนึ่งในคำถามยอดฮิตสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ นั่นก็คือการเลือกประเภทบัญชีเงินฝากที่เหมาะสมกับธุรกิจนั้นควรเลือกอย่างไร ธนาคารกรุงเทพมีคำแนะนำง่ายๆมาฝากครับ นั่นก็คืออันดับแรกต้องดูว่าหากต้องการทำธุรกรรมทั่วไป และได้รับดอกเบี้ยที่คำนวณเป็นรายวัน บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ของธนาคารกรุงเทพจะช่วยให้ท่านจัดการกับธุรกิจประจำวันได้อย่างคล่องตัวหรือหากต้องการจะเพิ่มความสะดวกในการใช้เช็คเพื่อบริหารค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจ ก็อาจเลือกเปิดบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน ส่วนลูกค้าที่เลือกเปิดบัญชีเงินฝากประจำ ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้ เช่นการใช้ค้ำประกันเงินกู้ อีกทั้งยังได้รับดอกเบี้ยเงินฝากในอัตราที่สูง โดยสามารถเลือกระยะเวลาฝากได้ตั้งแต่ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี หรือ สอง ปี ซึ่งการเลือกบัญชีทั้งหมดนี้นะครับ หากเลือกบัญชีที่เหมาะสม ก็จะทำให้การดำเนินธุรกิจสะดวกคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ